นะครับ บรรยากาศครึ้มๆอ่า ก็จะ ถือว่าเป็นใจ ให้ลูกๆนักเตะ
จับบอลเอาบอลมาไล่ ไล่บอลให้เก่งหาบอลให้เก่งนะช่วยกันน้องผ่านได้นะสบายไป
ประชาสัมพันธ์ไปยังทีม ซักเซลไม่ใช่ สเตลไลท์นะครับสเตลไลท์ สำหรับทีมมาสเตอร์ทีมนะครับอยู่ในชุดสีดำส่วนภูสิงห์อยู่ในชุดสีส้ม ในช่วงเช้ามาสเตอร์ทีม ชนะมานะครับ มาดู ที่สนาม ตอนนี้ภูสิงห์ ได้บุกนะครับ จากขวาไปซ้าย หญิงไกลเข้ามา กับตันทีมนะครับ สำหรับกัปตันทีมของภูสิงห์นะครับ iPhone เบอร์เก้าของมาสเตอร์ทีมไปส่งให้เพื่อนเบอร์สิบห้า โยนมาหน้าประตูเลยออกหลังไป เจตนาดี แต่ว่าลึกไปหน่อยนะครับ เป็นลูกตั้งเตะจากหน้าประตูของภูสิงห์ มองเพื่อนโยนเข้ามาหน้าประตู ลึกออกไป มาสเตอร์ทีมเป็นฝ่ายทุ่ม ทุ่มอยู่ในแดนของตัวเองอ้าวไต่เส้นเข้ามาภูสิงห์สกิดนิดนึง มาสเตอร์ยังได้เบอร์เก้าไปแล้วหมอเพื่อนเอาโยนทิ้งแทงมา ยังไม่ผ่านกองหลังของภูสิงห์ ภูสิงห์และสั้นๆมากลางสนามมองเพื่อนสกิดยังไม่ผ่านมาสเตอร์ทีมเอาโยนมา ภูสิงห์ยังช่วยกันไว้ดี เล่นสั้นๆเคาะอยู่ในแดนของตัวเอง มาสเตอร์ทีมทุ่มมาเบอร์แปดมาสเตอร์ทีมโยนขึ้นมาถึงเบอร์เก้าประกบสองอ้าวมาผ่านมาแล้วจะยิงไหม สกิดยังยังโอ้โห คุกคลิกคุกคลิก โอ้โห อ้าวนี่ถือว่ามีโอกาสนะครับแต่โดนสกัดไว้ โดย แบ็ค ทั้งสองคนนะครับประกบเลย อืม แล้วก็โยนลึกเข้ามา ภูสิงห์ อ่า มาสเตอร์ทีม ได้ลูกตั้งเตะนะครับ มองเพื่อนมาสเตอร์ทีมโยนเข้ามาหน้าประตูลึกถึงเบอร์เก้าไหมจับบอลไม่อยู่ สำหรับศูนย์หน้าเบอร์เก้าของมาสเตอร์ทีม
นายถอยเลย
เจ้าม่อนนะครับ ภานุวัฒน์เสนาวงศ์ ตัวนี้จะห้อย ข้างหน้าเลยนะครับห้อยไว้ตัวเดียวอ้าวมาถึงมาถึงเบอร์สามสี่กัปตันทีมของภูสิงห์อ่ะสกิด คืนหลังมาให้เพื่อนเบอร์สิบสี่อ้าวไปเองมองเพื่อนไหมส่งไหมยังส่งไม่ได้เอาประกบ ไปแล้วมาสเตอร์ทีมสวนกลับ เบอร์สิบสี่ของภูสิงห์ยังแก้ตัวไว้กลับมา แย่งบอลไม่ได้อ้าวทีนี้ก็ มาเบอร์ยี่สิบเอ็ด โยนมาข้างหน้าให้กับกัปตันทีม บอลออกข้างไปจับบอลไม่ดี มาสเตอร์ทีมได้ทุ่ม อ้าวเป็นบอลของภูสิงห์ อ้าวบอล จะเล่นสวนกลับอ๋อ มี ผู้เล่น นอนเจ็บอยู่ ในสนามนะครับอ้าวดูกันด้วยนะครับ ตอนนี้ถ้าเป็น อา อากาศในช่วงเที่ยงนี้แดดเปรี้ยงเลยนะครับแต่เราวันนี้อากาศนี่รู้สึกว่าจะดีนะครับ ครึ้มบ้างแดดบ้างนะครับ อากาศเป็นใจ ให้ลูกๆของเรานะครับได้เล่นอย่างเต็มที่นะครับ มาสเตอร์ทีมได้เปิดเล่น อ้าวโยนขึ้นมาไม่มีผู้เล่นนะครับบอลทะลุออกหลังไป เป็นลูกทุ่มของภูสิงห์นะครับ ทุ่มไกลไหมเบอร์สามสี่กัปตันทีม
ตั้งถึงเปลี่ยนเปลี่ยนเลย
ยังไม่ผ่านอ้าวมาสเตอร์
ขยับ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 อ่าน
โอ้โหเข้าข้างหลังพักนะครับ อ้าวดูด้วยนะครับ ขอโทษขอโพยกันนะครับ บางทีก็ เกิดขึ้นได้นะครับ อันนี้เป็นสเปรย์วิเศษนะครับฉีดปุ๊บนี่ วิ่งได้เลยนะครับ ผู้เล่นสายหัวเลยโอ้โมแมนดอกตัวกันพะนะ
ฟิวฟิว เตรียมตัวไว้เตรียมตัวไว้ลูก
ฉีดแล้ว คือว่าฟื้นนะพะนะ
เตรียมตัวไว้ลูกจับไว้จับไว้จับก่อนจับก่อน
ดูนะครับเติมนักเตะนะครับ เข้ามาตรงตรงเปลี่ยนนะครับตรงจุดเปลี่ยนนะครับ อ่าลงไปเลยนะครับ เป็นลูกตั้งเตะจาก นอกกรอบเขตโทษ ของมาสเตอร์ทีม ลูกนี้ได้ลุ้นเลยนะครับมีอยู่สองตัวในโอ้ยกระชอกเข้ามาจริงเอาอีกยิงไม่ซ้ำเข้าโอ้โหยังไม่เข้าเอาซ้ำอีกเข้าไปแล้ว โอ้โห ได้ซ้ำหลายดาบเลยนะครับ เอาจนได้ ภูสิงห์ก็พยายามสกัด แต่เอาไม่อยู่นะครับลูกนี้โอ้โห มีแค่สามตัวนะครับในกรอบเขตโทษของภูสิงห์แต่ว่าถือว่า พยายามกันเต็มความสามารถนะครับได้จนได้ประตูให้จนได้นะครับ
ด้านข้างไหนด้านข้างด้านข้าง
ถ้ามาสเตอร์ ทีมชนะเกมนี้ก็ถือว่าเข้ารอบต่อไปนะครับ
เข้าแดนแล้วนะเข้าแดนแล้วนะ
ภูสิงห์
เดินอยู่เลย
ซ้ายซ้าย
เอามาอีกแล้วเอามาสเตอร์ทีม
ซ้าย
ตอนนี้ เล่น
มึงจะถึงอยู่แล้วมึงไม่เดิน
ศูนย์หน้านี่มีตัวเดียวนะครับ ห้อยไว้ตัวเดียว ภูสิงห์โยนยาวขึ้นมา ครับ ยังไม่ผ่านมาสเตอร์ทีม
ดี ถึงก่อน
ภูสิงห์ โยกหลอก ตอนนี้มาสเตอร์ทีมพอได้ประตูนี่ได้ใจแล้วนะครับวิ่ง ขาฟิตเลยนะครับ ทุ่มไกลไปให้เพื่อน ไม่ถึงอ้าวยังได้ โยนยาวขึ้นมาหน้าประตูแต่ก็ยังติด
ซ้ายซ้ายซ้ายขยับหน่อย
อ้าวช่วยกันไว้ดีอ้าวภูสิงห์เบอร์สิบสี่อ้าวโยกลบหนึ่งสองไปได้ไหมยังยังได้อ้าวกัปตันทีม แตะสั้นไปนะครับ เบอร์สิบห้าของมาสเตอร์ทีมก็สกัดออก ข้างไป อ้าว ภูสิงห์ได้ทุ่ม ทุ่มยาวมาถึงเบอร์สิบสี่โอ้โหตัวเล็ก
แทงไม่แทงแทง
โอ้โหโดน อ้าวมาแล้วอ้าวกัปตันทีมเรายกมือไปแล้วเบอร์สิบสี่อ้าวยกหลบหนึ่งสองอ้าวคืนให้เพื่อน
ไหนด้านหลังไหนด้านหลัง
อ้าวยิงแล้วโอ้โห ลูกนี้ โดนไม่เต็ม เท้า อ๋อได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเปลี่ยน scoreboard ให้ด้วยนะครับ
เอากับพี่ออกไหนขึ้นไปหน้าเป้า
อ่าหนึ่งประตูต่อศูนย์
ไหนเข้าไปหน้าเป้าเลย
เล่นหน้าเป้าเลย
กล้ามาทุ่มกล้า ไม่ต้องมากล้า
กล้ากล้ากล้า
เข้าไปไหนไปเก็บบอล ให้ไหนเลยให้ไหนเก็บบอลหลังไง
มาสเตอร์ทีมได้ทุ่ม ทุ่มมา ยังติดนะครับ
ไหนเก็บบอลให้ได้ให้กี่ตัวมัน ลองบอลด้วย บังบอลให้ได้
บังบอล ถึงถึงจะไปได้ไหมยังไปไม่ได้ ภูสิงห์อ้าวช่วยกันดีอ้าวมาแล้วโอ้โหล็อกหลบสเต็ปหนึ่งสองเอายิงไหมยิงเข้าไปเลย
เตะซ้าย
โอ้โหชนคานนิดเดียว โอ้โหลูกนี้ยิงดีมาก แต่คานเนี่ยดีกว่านะครับ ไปแล้ว อ้าวมาสเตอร์ทีมตอนนี้บุกหนักเลยอ้าวโยนมาฝั่งนี้ได้จับไหมบอลนี้ได้ยิงไหม บอลลึกถึงผู้รักษาประตู อ้าวได้เปิดมีโอกาสได้ ยังไม่ผ่านโยนยาวขึ้นมา
ตาเยี่ยม
มาสเตอร์ทีมก็ ช่วยกันไว้ดีนะครับตอนนี้บอลส่วน มากนี่จะอยู่ในฝั่งของภูสิงห์นะครับ แต่ภูสิงห์ก็มีโอกาสนะครับ มีโอกาสได้บุกบ้างแต่ยังทำประตูไม่ได้ ภูสิงห์ได้ทุ่ม มองเพื่อนบอลทะลุออกไป มาสเตอร์ทีมสกัดขึ้นมาตรงหน้าประตูอ้าววิ่งทันไหมทันไหมเอาเบียด ลูกออกหลังไป
ดอกตีก้า ไม่รู้เรื่องอีก
เป็นลูกตั้งเตะของภูสิงห์
ไหนกระโดดบล็อกกันหน่อย เยี่ยว
มองเพื่อนเอาโยนไป ลึกเอาถึงเบอร์สิบสี่ ตัวนี้โยกหลบหนึ่งโอ้โหไปไม่ได้ ถ้าตัวต่อตัวนี้น่าจะ ตัวใหญ่กว่านะครับของมาสเตอร์ แบ็กนี่ตัวใหญ่กว่า มาสเตอร์ทีมได้ทุ่ม อ้าว ผู้ตัดสินเป่าเริ่มครึ่งเวลาหลังนะครับภูสิงห์เป็นฝ่ายเปิดเกมก่อน สำหรับทีมปาลด เอฟ ซี นะครับตรวจคุณสมบัติที่ กองอำนวยการเลยนะครับ เอาตัดภาพมาที่สนามนะครับตอนนี้ภูสิงห์กำลังได้ เล่น ลูกนะครับเป็นฝ่ายบุก ดูจากรูปเกมแล้ว
ไหนไหนแทงเลย
มาสเตอร์ทีมนี่รู้สึกว่าจะเล่นเกมรับนะครับ
ดีดีท็อปดีดี
ผู้เล่น แดนหน้านี่ห้อยไว้ตัวเดียวนะครับทั้งหมดนี่ลงมาเล่นแดนหลังหมดนะครับ
ไหนไหม
ถือว่าจะ เล่นเกมรับเพื่อที่จะ รักษาสกอร์เพื่อที่จะได้เข้าในรอบต่อไป มาสเตอร์ทีมได้ทุ่ม
พลิกไปเลยจังหวะโอ้จาน
ระวังนะครับ
ไหน
เล่นบอลนะครับเบานะครับ
ครับ
มาสเตอร์ทีมได้ฟาวล์ เบอร์เจ็ดของมาสเตอร์ทีม เจ้าท็อปนะครับ จะเป็นคน เล่นนะครับ โยนเข้าไปหน้าประตู ไม่ได้นะครับ ลึก ออกหลังไปเลย โดนสกัดจากผู้เล่น ในแดนหลังของภูสิงห์ อ่าเล่นสั้นครับมาสเตอร์เมื่อเช้าเล่นแบบนี้แหละครับได้ประตู อ่าอ้าวมาแล้วโอ้โห สกัดเหมานะครับระวังด้วยนะครับลูกห้าสิบ ห้าสิบอ้าวสิบห้าของมาสเตอร์ อ้าวมาแล้ว ภูสิงห์ได้ลูกเบอร์สิบสี่ ในครึ่งเวลาแรกนี่เบอร์สิบสี่นี่เล่นหน้านะครับ ตอนนี้ลงมาเล่นในแดนกลางนะครับเล่นต่ำ เบอร์ยี่สิบเอ็ดภูสิงห์ จับบอลไม่ดีนะครับบอลออกข้างไป มาสเตอร์ทีมได้ทุ่มนะครับ อ้าวทุ่มสั้นๆเล่นกันสั้นๆอ้าว โยนมาถึงไม่ถึง อ้าว ตอนนี้เอา สู้กันอยู่ในแดนของภูสิงห์ ภูสิงห์ก็พยายามสกัดออกมาบัด อ้าวส่งมาให้เบอร์สิบสี่ตัวนี้นี่ ดีลาได้เลยนะครับอ้าวเบอร์ยี่สิบไปเองมองเพื่อนไปเองไหม พยายามจับบอลไปเอง อ้าว ภูสิงห์ได้ฟาวล์นะครับเป็นลูกตั้งเตะนอกกรอบ
สามคน เฮ้ยเอาสองคนพอ
โค้ชนะครับทั้งสองทีมนะครับอยู่ในกรอบที่ผู้จัด ตั้งกรอบไว้ให้นะครับ อ้าวภูสิงห์ ได้ลูกเบอร์ยี่สิบแปดเอาเลี้ยงมาจะล็อกเข้ามาข้างในยังไม่ผ่านเอาไปมาแล้วหลุดไหมไปแล้วมีตัวเดียวด้วย มาสเตอร์ทีมตัวนี้เบอร์สิบเอ็ดเอาล็อกรอเพื่อนเอายิง หนึ่งต่อสี่นะครับเมื่อกี้ถ้าไม่ยิงนี่ถือว่าได้หมดโอกาสเลย อ้าวผู้สิงห์ปล่อยลูกออกมาแล้วเบอร์สิบสี่สกิดให้เบอร์ยี่สิบอ่าเล่นชิ่งหนึ่งสอง อ่าส่งเข้าไป แดนกลาง ออกซ้ายไป อ่า ถือว่าแก้เกมมาดีนะครับภูสิงห์ รู้สึกว่าครองบอลได้ มากกว่ามาสเตอร์ทีมแต่ว่ายัง ทำประตูไม่ได้ ลึกไป
ทำไมไม่เดินเข้าหาบอลวะ
ครึ่งเวลาหลังมาการครองบอลนี่ ภูสิงห์นี่รู้สึกว่าจะครองบอลได้ดีนะครับ แต่จังหวะ การทำประตูยัง ยังไม่ไม่มีไม่มากนะครับ
ไหนไหนพาเขาไปอีกไอ้ต้าเตะถึงดู
ทีมจิ๋วนะครับทีมจิ๋ว ทีมจิ๋วตรวจหลักฐานเลยนะครับตอนนี้ที่กองอำนวยการ
เตะมาเล่นกับยี่สิบ เตะลงเลยเตะเตะตอนนี้เลย
สำหรับคู่ต่อไปนะครับ ปาลด เอฟ ซี ปาลด เอฟ ซี กับจิ๋วนะครับ เตรียมตัวที่ กองอำนวยการเลยนะครับ
บังบอลให้ก่อนจะว่าขอขอลูกเวียน ไอ้ก้าไปเข้าแพ้ไอ้ตาเข้าคู่ ตาคู่ตา ไอ้ก้าเข้าแพ้
ดูนะครับตอนนี้ ภูสิงห์นี่บุกอย่างหนักเลย มาสเตอร์ทีมนี้จะ รักษาสกอร์ตัวเองไว้ได้หรือเปล่า โยนยิงเข้าไปโอ้โห เข้าไปแล้ว โอ้โห ยิงทะลุ เข้า อ้าวโยนไป โอ้โหสกอร์ตอนนี้หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วนะครับ โอ้โห
ไปปากปาก ลุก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 
ตอนนี้ กลางสนามนี่สู้กันมันเลยนะครับ สกอร์อยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ โอ้โห ตอนนี้ โอ้โหยิงมาแต่ยังช่วยกันไว้ได้มาสเตอร์ทีม ตอนนี้นี่ อยู่นิ่งไม่ได้แล้วนะครับมาสเตอร์ทีม ภูสิงห์นี่ตีเสมอมาแล้ว การครองบอลในครึ่งเวลาหลังนี่ภูสิงห์ก็แก้เกมมาดี นะครับ เปอร์เซ็นต์การครองบอลของภูสิงห์นี่ มีเปอร์เซ็นต์มากกว่านะครับ พอมีโอกาสได้ยิงประตู ถือว่าใช้โอกาสได้ไม่ไม่เปลืองนะครับ
ง่ายง่ายง่าย
มาสเตอร์ทีมต้องรีบแล้วนะครับในการทำประตู เอา เอามาแล้วนะครับ เอา มาสู้กันอยู่ตรงกลางสนามเอามาอีกแล้วภูสิงห์ไปเบอร์สิบห้าโอ้โหคืนหลังมาให้สิบสี่ จะสะกิดให้เพื่อนแต่ยัง
เลยเลย
ไม่ถึงนะครับ ยังได้ทุ่มนะครับ อ้าว
หายเก้าสองเก้าไม่เดินเดี๋ยวมึงไปวิ่งข้างนอกกัน
เป็นลูกตั้งเตะของ มาสเตอร์
เอาตั้งเตะเหรอ
ยังยังยังไม่ต้องยังไม่เล่นครับยังไม่เล่น
เราได้
ยัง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 ฟรีคิกลูกฟรีคิก
โอ้ย
อ้าว
เตะเตะไปเตะ
ทะลุขึ้นไปอ้าวได้แล้ว
ได้นายคอร์ส
มองเพื่อนแต่เพื่อนยังขึ้นมาครับ อ้าวไปแล้วนะครับอ้าวมาแล้วเบอร์ยี่สิบมีโอกาสยิงไหมโอ้โห ยังโอ้โห
เร็ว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  ใจเย็นใจเย็น
ลูกนี้โอกาส ยังไม่ได้สับไกลนะครับลูกนี้ แตะนิดเดียว เข้าถึงแล้วนะครับก็กองหลังของมาสเตอร์ทีม
พี่เอาไอ้ท็อปเอาไอ้เตะเข้ากลางพี่ ท็อปท็อป
ไอ้เต้เข้าไปอยู่กลาง
เตะเข้ากลางเตะ
เร็ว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  เฮ้ยนิดเดียวน้องใกล้หมดแล้ว
มาครับ
ไปไป
อ้าว ยัง
เอา พอเราได้แล้วไอ้
ดูด้วยนะครับ ดูด้วยนะครับกลางสนาม
บังแดดให้เพื่อนหน่อยบังแดดให้เพื่อนหน่อยลูก
อ้าวไหวไหมครับ อ้าวไหวนะครับ สเปรย์ อมฤตนะครับสเปรย์วิเศษฉีดปุ๊บวิ่งได้เลยนะครับ มาสเตอร์ทีมได้ ลูกตั้งเตะ จาก กลางสนาม ลูกนี้จะ ทำประตูขึ้นนำได้ไหม มาลุ้นนะครับ เปิดเข้าไปแล้ว ไม่ถึงนะครับอ้าวยังได้มีโอกาสสับไกยิง
เต้
โอ้ยยัง ทำไม่ได้นะครับอ้าวมาแล้วโอ้โหทักษะหนึ่งสอง โอ้โห
เบื้อมลงปื้มปื้มลงเลย
ไปไขว้หลัง
ไหนได้พลิกเลยพลิกเลยพลิกหนี
ยัง ไปไม่ได้อ้าวไปได้โอกาสของมาสเตอร์ทีมโอ้ยยังไม่ได้อ้าวหนึ่งมีตัวเดียวไปไหมไปไม่ได้อีกโอ้โห
ซ้าย
อ้าวผู้ตัด